อาตมาชื่อพระประวัติปริวัฒโน อยู่วัดศรีบุรณาวาสจังหวัดสมุทรสาคร นี้มาเข้าอบรมโครงการ พัฒนาองค์ความรู้นวัตกรรมสื่อและเทคโนโลยี เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาโดยใช้ เอ ไอ ก็ ในส่วนของการจัดโครงการก็จัดด้วยกันสองวัน ก็คือเมื่อวาน เมื่อวานมีพิธีเปิดช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายก็เป็นการแนะนำการใช้ เอ ไอ โดยใช้คำสั่ง โดยมีคำสั่งต่างหาก ที่ บางทีถ้าเกิดเราไปสั่งกันเองเนี้ย เอ ไอ ที่เขาให้คำตอบออกมาก็จะไม่ค่อยตรงประเด็น แต่ถ้าเกิดเป็นคำสั่งตามที่ได้จัดฝึกอบรม ก็จะมีคำสั่งตามขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะได้ เอ ไอ ก็ได้ทำ คำตอบให้เราหรือว่าให้ ข้อมูลกับเราได้ตรงตัวมากขึ้น สำหรับ การนำมาใช้ในชีวิตประจำวันในยุคนี้ ก็ต้องพึ่งต้องพึ่ง เอ ไอ แต่ จะใช้ เอ ไอ สัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยก็ ไม่ไม่ไม่ค่อยสมควรก็อยู่ที่ สติปัญญาของเราด้วยบวกรวมกับสมองกลคือ เอ ไอ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่สมบูรณ์แบบที่สุด